ครับผม ในการ ตั้งค่า Android Auto ที่จะดู YouTube บนหน้าจอ Sync สาม นะครับผม เราก็เข้าไปเช็คในมือถือเราเมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผม เข้าไปที่ Android Auto นะครับ ครับผม เข้าไปที่ สาม ขีดด้านบนนะครับ เข้าไปที่เกี่ยวกับ เข้าไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ เลื่อนลงไปดูว่าเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ Android Auto เครื่องผมจะเป็นเวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผม แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าจะเล่นกับนะ YouTube หรือแอปที่เราต้องการเล่น YouTube บนหน้าจอ Sync สาม เราเข้าไปที่ ปรับแต่ง Launcher นะครับผม ว่าเมนูที่ถูกติ๊กไว้คือเมนูที่จะเล่นได้นะครับ ครับ เนี่ยเมนูที่จะเล่นได้นะครับ ที่เครื่องหมายถูก Screen to Auto ครับผมในการที่จะเล่น หน้าจอ Sync หรือ Mirror Link หน้าจอ มือถือขึ้น Sync สาม นะครับ สามารถ ดูได้เลยครับผม ก็จะมี Full Meta Auto ครับผมในการที่ เราจะเล่น YouTube เล่นทีวีออนไลน์ ครับผมเล่น เว็บ Google เครื่องหมายถูกนี่คือเล่นได้หมดครับ ถ้าเราเอาออก ไอคอนนั้นก็จะไม่ขึ้นที่หน้าจอ Sync สาม นะครับผม หรือ รถที่รองรับในการเล่น Mirror Link มือถือขึ้นหน้าจอครับผม สำหรับรถรุ่นใหม่ๆ น่าจะรองรับแล้วครับ เพราะรองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับผม หลังจากนั้นเราเช็คเสร็จเรียบร้อยก็ เอาไป เสียบ ยู เอส บี เชื่อมต่อกับรถ ได้เลยครับผม โอเคครับผม